NocNoc จัดใหญ่งานบ้านและไลฟ์สไตล์ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองนะคะกับ NocNoc Fair 2024 งานเดียวที่รวบรวมทุกเส้นทางสู่บ้านในฝันนะคะสร้างประสบการณ์เรื่องบ้านออนไลน์และก็ออฟไลน์สุดครีเอทให้เชื่อมต่อกันทุกมิตินะคะตั้งแต่ไอเดีย Inspiration Innovation Home Solution และสินค้าตกแต่งบ้านลดสูงสุดกว่า 85% พร้อมจับมือกับพาร์ทเนอร์นะคะมอบความคุ้มและก็กิจกรรมของรางวัลสุด exclusive ตลอดทั้งงาน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม ณ ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยในวันแรกของการจัดการนะคะได้รับเกียรติจากนายอนุพงศ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการค้าและพาณิชย์ บริษัท Better Be Marketplace จำกัดหรือ NocNoc นะคะศูนย์รวมสินค้าและบริการเรื่องบ้านออนไลน์ พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะศิลปินและผู้บริหารชื่อดังจากโคตรคูลอย่างหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ที่มาร่วมแชร์ไอเดียนะคะแล้วก็สไตล์การตกแต่งห้องในแบบของ CEO กับ Work ที่ Life Balance นะคะภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
อยากเชิญชวนทุกคนมางาน NocNoc Fair นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 1 ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 28 กรกฎาคมนะครับ ตัวงานเองก็สามารถที่เข้ามาหาตัว Inspiration ได้นะครับ สามารถเข้ามาทำตัว Animal Spirit นะครับ เพื่อ test การค้นหาตัวตนก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ต่อที่ 2 ก็คือเข้าไปหาดู AR by Meta นะครับ เรามีการ collaborate ร่วมกับทางฝั่ง Meta นะครับ ก็จะสามารถใช้ AR ดู room scene ต่างๆ ได้นะครับ รวมถึง AI ที่เรามีการใช้ตัว NocNoc GPT นะครับ ในโซนของตัว Creative and Innovation นะครับ ส่วนที่ 3 สามารถที่จะใครที่สนใจในเรื่องของการทำดีไซน์ หรือว่าการเลือกสินค้าสามารถเข้ามาที่ตัว NocNoc Home Solution ได้นะครับ ก็จะมีการให้คำแนะนำเรื่องของการทำดีไซน์ ได้แบบไปเลยภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ 30 นาทีเสร็จได้แบบออกไป แนะนำการซื้อสินค้าทั้งหมด แล้วก็สุดท้ายมีโซนช้อปปิ้งทั้งหมดนะครับ มีแบรนด์ที่อยู่ในออฟไลน์มากกว่า 50 แบรนด์นะครับแล้วก็บนออนไลน์อีก
โอ้
1,000 แบรนด์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นลดสูงสุด 85% on top อีก 15% นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นบัตรเครดิตอีกมากมายนะครับโหโดนใจเลยครับ มีตั้งแต่สาย Japandi Scandinavian มาสาย
อา
Mid Century Modern แบบวินเทจหน่อย
ครับ
หรือจะเป็น glam หรือว่าจะเป็นโหมีมากมาย สามารถไปดูที่ AR แล้วก็รวมถึงที่เป็นตัว room scene จริงๆรวมถึงมี
ครับ
room scene ที่ by พี่โอ๊ตด้วยนะครับโคตรคูลอยู่ตรงนี้นะครับ
อา ครับ
ก็จะเป็น design to inspire ด้วย
ครับของโค้ชครูก็จะเป็นพวกของ Exclusive ที่เราจะขายใน NocNoc เท่านั้นอย่างเช่นพวก แก้วนะครับที่รองแก้วพรม ซองใส่ทิชชู่รวมไปถึงผ้าห่มด้วยแล้วก็มี art toy ด้วยที่เรามา X กับทาง NocNoc แล้วก็เอามาวางขายที่ NocNoc เท่านั้นครับเป็น Exclusive ครับ
คือจริงๆ จะมีเรื่องของ room scene แล้วก็ inspiration ในทุกๆวันนะครับ แล้วก็จะมีตัว Inspiration Talk นะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
วันเสาร์จะเป็นทางหมอช้าง
โอ้โหพี่ช้าง
นะครับพี่ช้างมานะครับ
ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับด้วยในการทำ Inspiration Talk ด้วยครับผมแล้วก็ในทุกๆวันจะมีตัว Brand on Stage ก็คือแบรนด์ที่มาร่วมในงานทั้งหมดอ่ะก็จะขึ้นมาในการเล่าเรื่องของแบรนด์แล้วก็รวมถึงแนะนำสินค้าต่างๆนะครับ รวมถึงมี Flash Live Flash Deal ทุกๆวันทั้งผ่าน Facebook Live แล้วก็ TikTok Live นะครับ ก็ลดจัดเต็มนะครับในทุกๆวัน
ครับ นอกจากเรามีของ Exclusive ที่เรามาขายกับทาง NocNoc แล้วนะครับจริงๆแล้วเรายังมีโปรเจกต์ร่วมกับ NocNoc ด้วยก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่ตอนนี้โคตรคูลกำลังจะขยายบริษัทเพิ่มฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องทำออฟฟิศใหม่พอทำออฟฟิศใหม่ก็เลยจะเป็นการที่เราจะเป็น collab ระหว่างโคตรคูลกับทาง NocNoc ซึ่งก็จะเป็นคลิปยาวเลยครับดูกันเต็มอิ่มแน่นอนตั้งแต่วันซื้อ จนไปถึงวันเริ่มทำจนวันที่จะเสร็จออฟฟิศใหม่เลยก็ได้ดูกันยาวๆแน่นอนครับรอดูคอนเทนต์นี้เลยครับ
โอ้จริงๆตัว NocNoc เองนะครับ น่าจะทำ branding มาตลอดทั้งปีนะครับ
ครับ
เน้นการโปรโมททั้งในส่วนของกรุงเทพและต่างจังหวัดทั้งหมดนะครับ เรามีการทำตัว expansion ไปที่หัวเมืองต่างๆนะครับ เหมือนที่เมื่อกี้บอกไปเลยตั้งแต่เชียงใหม่ภูเก็ตชลบุรีขอนแก่นอุดร แล้วก็จริงๆจังหวัดทั่วประเทศทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึง NocNoc Fair นะครับ เดี๋ยวจากจบจากการที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้ว เราจะมี NocNoc Fair on Tour ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ อยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ แล้วก็เดือนตุลาคมที่เซ็นทรัลชลบุรีนะครับ ก็จะเข้าไปให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงตัว NocNoc ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการแต่งบ้านและการซื้อสินค้าออนไลน์ได้มากขึ้นครับผม
ครับ ครับ มาเลยครับผมสนุกแน่นอนครับตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงวันที่ 28 ครับผมกรกฎานี้นะครับสนุกแน่นอนใครที่กำลังหาของแต่งบ้านอยู่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เฟอร์นิเจอร์นะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก
ใช่ครับผม
partner ต่างๆมีอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายมีทั้ง9โซนนะครับลองเดินดูได้เลยแล้วก็ใครที่กำลังมองหาจริงๆไม่ต้องแบบของใหญ่ก็ได้นะผมว่าของกระจุกกระจิกก็มาเดินเล่นได้รวมไปถึงถ้าใครอยากจะมาดูพี่ช้างเนาะบางทีบ้านเรามันเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรเงี้ยมันก็เรื่องใหญ่อยู่ใครที่เป็นสายมูก็มาติดตามกันได้แล้วก็เจอพี่โตด้วยครับแล้วก็ส่วนใหญ่ใครที่ใครสนใจสินค้าโคตรคูลเข้าไปดูใน NocNoc ได้เลยครับแล้วก็รอติดตามโคตรคูลกับ NocNoc ด้วยครับ